สวัสดีเที่ยงวันอังคารค่ะวันนี้จะออกไปซื้อของกับพี่สาวนะคะ จะซื้อของไปปูพื้นกันเดี๋ยวดูซิว่าพี่สาวจะเลือกยังไงพี่สาวมารับ ถึงเรียบร้อยค่ะ ก็ยังต้องใส่หน้ากากแบบเดิมนะคะ
โอ้ใส่ไปอีกนานเลยด้วย
ใช่ที่นี่ไม่มีสิทธิ์เลยยากมากมันต้องแผนกฟลอร์ใช่ไหม ต้องเดินเข้าข้างในนู้น พวกฟลอร์จะอยู่ด้านในนะ ได้แล้วเหรอ มาแผนก carpet
แล้วมีอันนั้นอันเดียวที่ได้อ่ะอันอื่นไม่ได้อ่ะ
พี่สาวเขาเลือกอันนี้เพราะว่าสำหรับปูข้างนอกค่ะ ดูวิธีตัดของเขาตัดยังไงเอ่ย ตกลงให้เขาตัดเป็น2ชิ้นใช่ไหม
อืมอันหนึ่ง5
โอเค
ฟุตอีกอัน 2 ฟุต
พอดี อ่าฮะ ตัดยังไงเอ่ย เห็นใบมีดนี่ไง อ๋อไอตัวนี้มันวิ่งมาข้างใต้นี้ เห็นไหมวิ่งเหมือนหนู I don't know how it work. It's cut underneath.
Yeah, it has a blade and then it just cuts it straight.
Okay.
You said you wanted it shorter.
Oh wow. อ่าฮะ
This way.
คัดออกมาตรงแจ๋วเลย
Another piece for 12 by 2.
อีกอันหนึ่ง ตัดอีกแผ่นหนึ่ง2 ฟุตค่ะ How do you measure that, right?
2 feet, yeah, that's exactly 2 feet.
อ๋อเขาดูจากตรงนี้ เอา ไหมเครื่องตัด นี่มันเหมือนกับหนูวิ่งเห็นไหมวะ เรียบร้อย ออกมาเนี่ยโอ้โหเนียบเลย
เดี๋ยววิ่งได้
เรียบร้อย พวกพี่น้องป้าแปลกทุกคนนะชอบมาแผนกของอะไรพวกนี้จะชอบซื้อมากเลยพี่น้อง4คนเป็นเหมือนกันหมดเลยค่ะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะ ชอบมาอยู่แผนกอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีของใช้ไม่ใช้ก็ขอให้ซื้อเก็บไว้ก่อนถูกใจอันนั้นคัตเตอร์
อะไร
ได้มากซื้อมาเรียบร้อยแล้วพี่สาวสรุปแล้วจ่ายไปเท่าไหร่วันนี้
104 บาทเอง
104 บาท
เดินคุ้มเลย
นานๆจะออกข้างนอกดี
ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ออกจริงนะ
พี่สาวจะมีคนโทรมาให้ไปอยู่ที่บ้านบ่อย ผู้สูงอายุเหมือนกันค่ะเขาชอบพี่สาวนะจะเรียกไปอยู่บ้าน <laughs> เป็นเพื่อนอยู่เรื่อย สงสัยอนาคตเป็นเหมือนป้าแอนนะดูแลคนแก่
โอเคหน้ากากต่อไป
จอดอีกรอบนึงค่ะดูต้นไม้ เดินมาเข้าแผนกสวนค่ะ <laughs>
อันนี้ไหม
อีก5กระถาง30 เหรียญ กี่องศาเนี่ยมีที่บอกไหม
102เอง
102โอ้
โอ้ยเมื่อวานอาทิตย์120อ่ะ
ถึงเหรอ
เอ้ย121เมื่อวันอาทิตย์
จริงดิ
เมื่อวานนี้119
120เนี่ย50 องศาเซลเซียสนะจ๊ะ
ว่า
โอ้ my goodness
121 วันอาทิตย์ 121
ที่บ้านเขา118ยังไม่ถึง กำลังจะไปอพาร์ตเมนต์พี่สาวค่ะ ขับไปขับมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถึงแล้วจ้า
หรือว่าคนวิ่ง
ยิงไม่เห็น ถึงอพาร์ตเมนต์พี่สาวเรียบร้อยแล้วตั้งใจจะทำให้เสร็จดูซิว่าจะเสร็จไหมเพราะว่าดูแล้ว งานนิดเดียวเองน่าจะทำเสร็จค่ะ พี่สาวเขาเลี้ยงแมวก็เลยทำความสะอาดลำบากเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ใหม่หมดเลยคิดว่าออกมาแล้วต้องดูสวยเนียบแน่เลยค่ะหัวกระเซิงเลยเห็นหน้าป้าไม่ต้องตกใจเพราะว่าสู้กับความร้อนค่ะเห็นไหมคะ ปูไปได้ถึงนั่นละทีนี้เราไปซื้อลืมพลาสติกของเก่าเขาก็ไม่ได้มีพลาสติกนะ ลืมซื้อพลาสติกมาปูเพราะว่ามันมีกลิ่นฉี่เจ้ากูดี้ค่ะพี่สาวก็เลยบอกว่ามีไอเดียให้มาบอกว่าเอาถุงขยะดำก็เลยมาตัดแปะกันเลย คราวนี้คงจะดีค่ะช่วยกันทำช่วยกันทำ มุมนี้โอเคละบ้านคนไทยถ้าไม่มีต้นมะกรูดจะอยู่ได้ไหมเนี่ย ต้องมีต้นมะกรูดต้นหอม ใบโหระพาแล้วอะไรไงใบกะเพราอยู่ข้างในนู้น เสร็จทุกอย่างค่ะ ตอนนี้พี่สาวกำลังทำมื้อเย็นเลี้ยงแหนกมาดูซิพี่ทำอะไรให้กินนี่ พี่สาวอยู่คนเดียวนะหม้อข้าวหม้อเล็กๆน่ารักเห็นไหมกินกันสองคนพี่น้องนะคะนี่ของป้า AnnTan กินละจ้า เห็นไหมที่นั่งชั้นหนึ่งเนี่ยโอ้โห โอเคถึงเวลามื้อเย็นจ้า นี่ค่ะผัดแอสปารากัสใส่เห็ดหอมใส่กุ้งนะ แล้วก็ไข่เจียวจ้าดูโอเคแล้วค่ะสวยแล้ว ค่ะกลับบ้านแล้ว ได้เวลากลับบ้านเราค่ะ ก็จบคลิปนี้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย